กวักมรกต ไม้ประดับมงคลที่นิยมปลูก สวยงามทั้งอยู่ในอาคารปลูกประดับในอาคารแล้วก็ร่มรำไร บางครั้งถึงจะอยู่รับแดด แต่ก็ไม่ได้ตายง่ายๆนะคะ กวักมรกตเป็นไม้ที่ทนมาก แต่ที่เขาชอบก็คือร่มรำไร ถ้าอยู่ในอาคารก็ สวยงามเจริญเติบโตช้าแต่ก็ ไม่เหี่ยวเฉา เลี้ยงง่าย Lunee เปลี่ยนใส่กระถางใหญ่แบบนี้ รดน้ำแค่อาทิตย์ละครั้ง เพราะว่าปริมาณดินที่เขาอุ้มน้ำมีเยอะ ความชุ่มชื่นก็ อยู่ยาวนาน รดน้ำแค่อาทิตย์ละครั้ง ก็อยู่ได้สวยงาม เป็นไม้ประดับมงคลอีกชนิดหนึ่งที่ น่าปลูกประดับในตัวอาคาร เพราะว่า ใบเขาไม่ร่วง ไม่เป็นภาระ ในการจัดเก็บ ใบไม่เหลืองไม่ร่วงอย่างนี้เนาะค่ะ กว่าจะหมดอายุกว่าจะลำต้นเขาหมดอายุก็คือเหลืองตายตามอายุขัยของเขาก็ใช้เวลายาวนานเหมือนกันนะคะ เพอๆเป็น10 ปีเลยนะคะ แล้วก็ใบก็ไม่ร่วง เป็นอีก ไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งเป็นตัวเลือกสำหรับ ท่านที่กำลังมองหาไม้ประดับมงคลที่ปลูกประดับในตัวอาคาร เป็นทั้งไม้ฟอกอากาศ ไม้มงคล แล้วก็ เสริมความสวยงาม